ทีมข่าวไทย PBS สำรวจภายในตลาดช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับร้านค้าเกือบทั้งหมดนะครับปิดให้บริการมีเพียงบางร้านครับที่เปิดค้าขายแต่บรรยากาศก็เงียบเหงานะครับเพราะพื้นที่อำเภอกาบเชิงยังเป็นจุดที่แจ้งให้ประชาชนอพยพครับ ผู้ค้าแพปลาบอกว่าก่อนหน้านี้รับปลามาจากชาวกัมพูชามาขายนะครับแต่พอปิดด่านและเกิดการสู้รบทำให้ต้องปรับตัวครับแม้จะมีรายได้เล็กน้อยแต่ก็ต้องทำเพราะมีรายจ่ายจำนวนมากรออยู่ครับ
แต่พอยิงกันปุ๊บก็ไม่มีอะไรเลยครับทีนี้
อืม
ก็ต้องไปหาของลาวมาแทน
อืมแล้วเราปรับตัวยังไงเพราะว่าเมื่อก่อนเราเหมือนกับเราค้าขายกับกัมพูชาแบบ
ครับ
ตรงๆเลยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้ก็ไปหาของจากทางฝั่งลาวมาขายแทน
อืม
ครับแต่มันก็ราคามันก็แพงขึ้นไปอีกเพราะว่าคนที่เคยได้ของตรงนี้ไม่มีเขาก็หันไปซื้อทางลาวหมดทีนี้ก็ทำให้ราคาที่ลาวมันขึ้น
อืม
ครับ
จากที่เราเคยค้าขายกับกัมพูชาโดยตรงเนี่ยตอนนี้เราปรับตัวยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็มาทำแพ็คส่งลูกค้าฝากรถล่องไปส่ง
อืม
ก็ขายได้น้อยลง ครับ
แต่ก็ยังต้องทำอยู่เพราะว่าค่าใช้จ่าย
ใช่ครับมันก็มีค่าใช้จ่ายเดินค่าเช่าที่ค่าบ้านค่ารถนี้ก็เดินอยู่ตลอด เราก็ต้องหามาโปะ
ค่าน้ำค่าไฟค่าลูกน้อง
ครับ ค่าลูกน้องอีก4-5 คนก็ต้องเลี้ยงเขาไป ครับ
อืมเขาไม่ลดอะไรให้บ้างเลย
ไม่ลดครับคิดเต็มเลยครับ
อืม
มันก็ไม่รู้ว่าจะมีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยได้บ้าง
เช่นเดียวกับผู้ประกอบการร้านก่อสร้างค่ะวันนี้มาเปิดร้านทำความสะอาดนะคะเขาบอกว่าแทบไม่ได้เปิดร้านเลยเพราะว่าก็ไม่มีลูกค้าแต่เชื่อว่าถ้าเปิดด่านการค้าชายแดนตามปกติการค้าขายน่าจะกลับมาเพราะว่าคนทั้งสองประเทศไม่ได้มีปัญหากันค่ะ
ต้องทำใจไว้นั่นนะครับพูดถึงต่อไปจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับก็ต้องทำใจครับพูดถึงตอนนี้เนี่ยสิ้นเดือนเนี่ยลูกน้องค่าลูกน้อง ค่าส่งรถอะไรหลายอย่างครับพูดถึง
อืมค่าน้ำค่าไฟด้วย
ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็มีหนี้ด้วย
อืม
ครับไม่รู้จะทำไงเลยพูดถึงตัวนี้จะหวังพึ่งใครรัฐบาลก็จะพึ่งได้ครับ นั่นแหละ
มีติดต่อเรื่องเยียวยามาบ้างไหมครับ
ยังไม่มีเลยครับ ตอนนี้ไม่มีเยียวยาอะไรมาเลย
ค้าขายอะไรไม่ได้เลยวันนี้นี่คือทำอะไรเข้ามาดูร้านหรือว่า
ใช่ครับวันนี้เข้ามาดูร้าน
อืม
ครับมาเปิดร้านแล้วพอดีพวกพี่ทหารเขามาซื้อของไงพวกตะปูพวกเชือกใช่ไหมตอนนี้ผมก็บริจาคไป
อืม
ครับให้ทุกวันเลย
อืม
ครับที่ทหารมาผมก็ให้ทหารไปทุกวันเลย
รองผู้อำนวยการธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับบอกว่าเหตุสู้รบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาทำให้มีการปิดจุดผ่านแดนนะครับกระทบกับผู้ที่ประกอบการค้าขายโดยเฉพาะในภาคอีสานครับได้รับผลกระทบประมาณ500ล้านบาทต่อเดือนนะครับในจำนวนนี้ยังไม่รวมธุรกิจและการค้าขายในพื้นที่ครับ
ของอีสานเนี่ยรวมๆกันเนี่ย4จังหวัดเนี่ยประมาณ 5% ก็จะเป็น 5% ของ 10,000 ล้าน ก็ประมาณ 500 ล้านบาทอะไรเงี้ยต่อเดือนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลข ที่มากระทบ แต่ว่าอันนี้อาจจะมันมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นภาคบริการครับต้องอย่าลืมว่าก็มีชาวกัมพูชาพอสมควรเลยที่เดินทางเข้ามา ใช้จ่ายในแถบจังหวัดชายแดน แล้วก็ รักษาพยาบาลนะครับ ซึ่งเท่าที่เรามีข้อมูลเนี่ยก็น่าจะประมาณ10,000กว่าคนต่อเดือนนะครับ ก็อันนี้ก็จะรวมทางฝั่งภาคตะวันออกไปด้วยนะก็อันนี้จะเป็นความ ตัวเลขที่ธุรกิจได้รับผลกระทบครับ
ภาพรวมการนำเข้าส่งออกระหว่างไทยกัมพูชานะครับอยู่ที่ประมาณ 10,000 ล้านบาทต่อเดือนครับส่วนใหญ่เป็นผู้ค้ารายย่อยนะครับและที่ได้รับผลกระทบก็คือกลุ่มธุรกิจสถานพยาบาลครับที่มีชาวกัมพูชาเข้ามารักษาตัวเดือนละกว่า 10,000 คนครับส่วนภาคธุรกิจที่ติดชายแดนไทยกัมพูชานะครับทางธนาคารแห่งประเทศไทยมีนโยบายเข้าไปช่วยเหลือลูกหนี้ครับโดยจะมีมาตรการปรับลดอัตราดอกเบี้ยยืดระยะการชำระหนี้รวมไปถึงการเพิ่มสภาพคล่องเพิ่มเติมครับ